เอาละค่ะช่วงนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันเลยค่ะเจาะกันไปเลยนะคะไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องรักจะขาดจะเกินจะมากจะล้นอะไรยังไงก็แล้วแต่สามารถปรึกษาเราได้เพราะเรามีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิค่ะพี่คะ
ครับ เชี่ยวชาญช่ำชองและโชคโชน
เฉอะแฉะด้วยค่ะ
สามคุณ เฮ้ยไม่ถึงขนาด
คือพูดจนน้ำลายเฉอะแฉะไปหมดค่ะพี่
อ๋อครับ นะฮะและทุกคำถามในช่วงนี้นะครับจะได้รับตุ๊กตาจากดูเร็กซ์นะฮะมิสเตอร์สเปิร์มนี่แหละครับนะฮะ
ตัวนี้นะคะแน
ไปเป็นของอภินันทนาการและสัปดาห์นี้ครับพบกับคุณหมอสุกมลวิภาวีพลกุลสวัสดีครับคุณ
่
สวัสดี
หมอ
สวัสดีค่ะอ๋อ
ครับสวัสดีครับ เมื่อกี้ได้ยินอะไรคุณย้อยกับคุณเยิ้มนะ นึกว่าเป็นชื่อพิธีกร
<laughs> เป็นคู่
ว้ายไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะฮะ
แหมนี่ก็ใกล้วาเลนไทน์มานะคุณหมอหน้าตาดูสดใสนะคะปิ๊งปัง
อือฮึ โอ้ยผมสดใสตลอดแล้วตั้งแต่ Love Boat นี
อ๋อ
่ คุณฮาร์ทไม่ได้ไป
โหพี่คะเราล่องเรือรักกันค่ะ
คือฮามาก
ผมไปติดสัมภาษณ์ ที่เกาหลี
อ๋อ
ตอนนั้นโอ้งานยุ่ง
ก็เป็นช่วงวันเวลาแห่งความสุขนะครับ แล้วก็มาปีใหม่
ค่ะ
ตรุษจีนวันวาเลนไทน์
happy
happy กันที่สุดเลย
กันนะฮะ คราวนี้เขาบอกว่าวันวาเลนไทน์เนี่ยเป็นวันหนึ่งซึ่งคู่รักเนี่ยเขาจะมอบความรู้สึกพิเศษพิเศษความรักให้กับกันและกันเนี่ยฮะแต่ทำไมสถิติจากหลายสำนักเนี่ยแสดงออกมาว่าเป็นวันที่เสียสาวของผู้หญิงหลายคนเลย
อือฮึ ผมว่าถูกต้องแล้วนะ คือวันวาเลนไทน์เนี่ยควรจะเป็นวันที่มีเซ็กส์มันไม่ควรจะเป็นวันที่ไปเวียนเทียนหรือไหว้เจ้าอ่ะ
ฮะ
คุณจะให้เขาไปไหว้เจ้ากันวันอะไรฮะ
ต รงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ก็ถูกเขานะ ก็ถูกเขานะ
หรือไปมีเซ็กกันวันวิสาขบูชาอะไรนี่มันไม่เข้าท่านะ
หรือวันเชงเม้ง
จริงไหม
คือวันนี้เหมาะแล้ว
เหมาะแล้ว
เหมาะแล้ว
ที่จะมีอะไรกัน
ฮะเพราะว่าเป็นวันที่แสดงความรักต่อกัน เพียงแต่ขอให้เซ็กนั้นเป็นเซ็กที่เป็นการแสดงความรักด้วยภาษากายที่ลึกซึ้งต่อกัน แล้วถูกต้องตามครรลองคลองธรรม
อืม อืม
คือรักกันเป็นสามีภรรยากัน แต่ถ้าเป็นแค่หนุ่มๆสาวๆเป็นวัยรุ่นเนี่ยแค่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเนี่ยก็พอแล้ว
กิ๊ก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 กัน
กิ๊กกิ๊กอูช่วงที่ผ่านมานี่ฮิตมากเรื่องกิ๊กเนี่ย
กิ๊กกิ๊กกิ๊กกัน
เอ๊ะเนี่ยไอ้กิ๊กนี่มันลองขยายความนี่มันยังไง
กิ๊กนี่คืออะไรอ่ะไม่ใช่แฟนไม่ใช่มากกว่าเพื่อน
แต่ไม่ใช่แฟนไม่ใช่ชู้แต่ถ้าแฟนรู้ก็ต้องเลิก
ถ้าแฟนรู้ต้องเลิก
นี่อีกทีนะไม่ใช่แฟนไม่ใช่ชู้
ไม่ เป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน
อ่า
ฮะไม่ใช่ชู้
ไม่ใช่ชู้
แต่ถ้าแฟน
อ่า
แฟนรู้ต้องเลิก
รู้ก็ต้องเลิก
อ๋อ
อันนี้วัยรุ่นเขาคุยกันเลยจริงๆคำว่า
นี่คือกิ๊กไง
กิ๊ก
กิ๊กเนี่ยได้ยินมาปี2ปีแล้วนะ
อุ้ยนานแล้วอาจารย์ค่ะ
แล้วผมก็ถามลูกสาวว่าเอ๊ะคำว่ากิ๊กเนี่ยมันแปลว่าอะไรลูกสาวผมบอกว่าแปลว่าเราสมมติเรามีแฟนคนหนึ่งแล้วแต่เราก็แบบปิ๊งปิ๊งกับใครอยู่สักคนหนึ่งเนี่ยมีใจกับเขาด้วย นอกเหนือจากความเป็นเพื่อนเนี่ยแค่มีใจเนี่ยเรียกว่ากิ๊กแต่ว่าเวลาไปสัมมนาไปเสวนากับวัยรุ่นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเอดส์เรื่องเซ็กในวัยรุ่นเนี่ยเขาบอกว่าเป็น
อ๋อ อืม
อีกคนหนึ่งที่เราสามารถมีเซ็กกับเขาได้
อ้าว
โดยที่ไม่ต้องผูกพัน
โอ
เพราะนั้นผมคิดว่า
อ้าว
้
กิ๊กเนี่ยมันมีหลายความหมายมันเหมือนกับเราใช้คำว่าแฟนอะใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
อา
อาจจะแบบแค่เป็นปิ๊งกันชอบกันก็ถือว่าเป็นแฟน
จับมือถือแขนเป็นแฟนละโอเค
ค่ะอา
หรือว่าอาจจะมีเซ็กกันแล้วแต่ยังไม่แต่งงานกันก็เรียกว่าแฟนพอเป็น
ก็เป็นแฟนเออ
อ๋อ
สามีภรรยากันก็เรียกว่าแฟน
ก็แฟน
ความหมายกว้างมากครับเพราะฉะนั้นเวลา
เออ
อ๋อ
ได้ยินคำว่ากิ๊กต้องถามความหมายว่าคืออะไรเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
เออ
เออ
ผมคิดว่าเรื่องนี้น่าสนใจตรงที่ว่าถ้ามันเป็นค่านิยมในหมู่วัยรุ่นเนี่ยพ่อแม่ต้องรู้แล้วว่าหูไอ้ที่เราแบบมานั่งแบบไม่กล้าสอนนะเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรต่างๆหรือว่าเอ๊ะกลัวว่าถ้าไปสอนเรื่องเพศสัมพันธ์
อืม
ชี้โพรงอะไรเงี้ย
อา
อะไรยังมาถามเซ็กก่อนแต่งหรืออยู่ก่อนแต่งหรือว่าแต่งก่อนอยู่อะไรเนี่ย
อ่า
อา
จริงๆปรากฏว่าวัยรุ่นจำนวนหนึ่งเนี่ยมีแฟนแล้วก็มีกิ๊กมีเซ็กกันไปทั่วแล้วครับเรื่องนี้ต้อง
อืม
อ้อ
ระวังครับเพราะว่าในทางการแพทย์แล้วเนี่ยมันต้องระวังเรื่องการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์
ค่ะ
ตั้งท้องมาไม่รู้ว่าเป็นของใคร
โอ้งงกันเลย
อืม
ฝีมือใครไปหมดงงชีวิตเลยนะฮะหรือว่าติดเชื้อ
อืม
HIV เนี่ยตอนนี้ก็ระบาดกันมากในหมู่วัยรุ่น
โอ้โฮแล้วอย่างวันวาเลนไทน์อย่างงี้นะคือเด็กๆก็เนี่ยโดยเฉพาะผู้ชายอะเขาต้องมุ่งกันไว้เลยว่าอุ๊ยวันวาเลนไทน์นี้จะได้ฝันแน่ๆอะไร
อืม
เขาวิจัยกันเรียบร้อยแล้ว
อย่างเงี้ย เออทำไมอะ
ผู้ชายจะคิดเรื่องนี้ฮะ
เหรอเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ผู้หญิงอ่อนไหวเป็นแบบว่าหลอมเหลวเป็นเทียนดนนะอะไรไฟอะไรอย่างงี้เหรอคะ
ผู้ชายก็รับมีดเลย
นะอย่างงี้เลยเหรอ โอ้
โอ้เห็น
<laughs> พี่จะกินหมูเหรอคะ
ฮะ
เตรียมหมูเดินบางตอฟันเลยนะ
<laughs> อาใช่ไหม
มีการวิจัยค้นพบว่าผู้ชายเนี่ยจะมีความตั้งใจที่จะมีเซ็กเนี่ยสถิติเยอะแต่ผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ได้คาดคิดว่าไม่ได้เตรียมพร้อมว่าวันนี้จะมีเซ็กเพราะ
อย่างเงี้ย
หืม
ฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือบรรยากาศพาไปครับ
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
ม
ถ้าเป็นไปได้นะสำหรับวัยรุ่นนะสำหรับวัยรุ่นเนี่ยพ่อแม่เนี่ยควรจะถือโอกาสวันนี้ว่าไปกับพ่อแม่ครับความรักไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของความรักหนุ่มสาว
ค่ะๆ จะได้เหรอไม่หายากนะ
วาเลนไทน์ไปกับพ่อแม่
วาเลนไทน์นี้ไปกินข้าวกับแม่เถอะลูกอะไรเงี้ย
<laughs>
ค่ะแม่โหยากนะถ้ามีแฟนนะ
ถ้างั้นไปกับแฟนต้องไปกันหลายๆคน
อ๋อเดทเป็นหลายๆคู่
อ๋อ
คือไปหลายๆคนเนี่ยเขามอมอะไรเราไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้มีเรื่องมอมยงมอมยาใช่ไหมฮะ
อา ค่ะ
เออ
ก็ถ้าเราไปกับเพื่อนเนี่ยขากลับเพื่อนพากลับได้
อ๋อ
นะฮะ อย่างเงี้ยนะครับก็คิดว่าอันเนี้ยสำคัญ
อันนี้สำหรับ
คราวนี้ก็ต้อง มีเวลากลับคือต้องคุณพ่อคุณแม่อนุญาตโอเคไปแต่ว่ากลับคุณพ่อให้กลับแค่
กี่โมง
2 ทุ่ม
อ๋อต้องอย่างงี้
แต่ถ้ากลับมาตี 2เนี่ยโอกาสที่จะเตลิดเปิดเปิงเนี่ยมีเยอะ
อันนี้ก็จริง
อันนี้คือสำหรับวัยรุ่นนะครับ
ค่ะๆ
คืออย่าไปมีเซ็กแบบเสียรู้เสียท่าเสียตัวเสียใจ ผม
อืมแล้ว
อืม
ไม่ได้เห็นดีเห็นงาม
สุดท้ายนะเสียน้ำตา
เสียน้ำตาใช่เป็นทุกข์
อื มใช่ไหม
ฮะก็ต้องระวังเพราะว่าเขาบอกว่าผมเนี่ยเปรียบเสมอว่าเซ็กเนี่ยเปรียบเหมือนไฟแล้ว
อืม
ค่ะ
ธรรมชาติของไฟเนี่ยมันมีอย่างหนึ่งครับก็คือว่ามันเป็น ลูกน้องที่ดีแต่มันเป็นเจ้านายที่ชั่วร้าย เป็นลูกน้องที่ดีก็คือว่าถ้าเราเป็นเจ้านายมันเราควบคุมมันได้เราบังคับบัญชามันได้มันจะรับใช้เราทำให้เรามีความสุขแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นเจ้านายเรามันควบคุมเราปุ๊บเราจะเป็นทาสของมันแล้วเราจะเป็นทุกข์
อืม
อืม
ความรักเนี่ยเปรียบเสมือนสายน้ำน้ำเนี่ยทำให้เรือลอยก็ได้ทำให้เรือจมก็ได้
อ่
นี่
นี่เพราะฉะนั้นจงมีจิตใจเปรียบเสมือนเรือที่ไม่มีรูรั่ว
า
เรือที่มีรูรั่วก็คือจิตที่ขาดสติพอขาดสติปุ๊บเรือก็จมจมเสร็จก็เราก็จมจ่อมอยู่ในห้วงของความทุกข์ห้วงรักเหวลึก
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
แต่จงเปรียบเสมือนให้จิตใจเนี่ยตั้งมั่นเหมือนเรือที่เคลื่อนตัวอยู่เหนือสายน้ำแล้วให้สายน้ำเนี่ยพาเรือไปสู่จุดมุ่งหมายที่งดงามของชีวิต
โอ้โห
โอ้โหนี่เดี๋ยวปีนี้กวีซีไลท์จะส่ง
<laughs> ท่านหลวงพี่สุกมโล
หมอ
สุกามาโลพิโก
โอ้โหคำ
ดีกว่านึกว่าจะเป็นสุกามาเลย
ยอด
แหมแต่หมอมีคำคมๆมาฝากตลอดคือน้องบางคนบอกว่าถ้าแฟนมารุมเร้า
เออ
อือฮึ
แบบเป็นวาเลนไทน์นานนะ
น่น่น่
นะวันนี้วันพิเศษรักคนเดียวไม่เปลี่ยนใจไป่ไหน
ใช่ ใช ไอ้เนี่ยจะทำไง
รอ
นี่
อะไรอย่างเงี้ยตลอด
เวลาผู้ชายเนี่ยนะมันหน้ามืดเนี่ยมันเห็นช่องคลอดเป็นดอกบัวทุกคน
เดี๋ยว
นี่
มันเหมือนกันขนาดนั้นเลยเหรอคะ มันเป็นอย่างนี้เหมือนกันเลยเหรอคะ
คือจะให้พูดอะไรก็ได้จะให้คุกเข่าอ้อนวอนยังไงก็ได้
เหรอ
โอ้ทุกอย่างเลยให้เพื่อให้ได้มา
ใช่ไหม แล้วผู้หญิงจะรู้หรือเปล่าว่าเขาจะรักเราจริงหรือเปล่าดูตอนเขาขอไม่ได้ครับ
ค่ะ
ต้องดูตอนที่เราปฏิเสธ
อ๋อ
อ๋อ
ผู้ชายเนี่ยเขาจะบอกว่านี่พวกเราผู้ชายนะเวลาที่เราจะขอผู้หญิงเขามีเซ็กเนี่ย
อ่ะ <laughs>
ประโยคไม้ตายที่จะพูดเหมือนกันทั่วโลก
คือ
ถ้าเธอรักฉันจริงเธอต้องยอมเป็นของฉัน
อ๋อมันโดนนี่เข้าไปเนี่ยมันโดนเข้าไป
ถ้าไม่ยอมเนี่ยก็แสดงว่าไม่รักฉันจริงสิถ้าอย่างนี้ฉันจะไปมีแฟนใหม่
อ่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นผู้หญิงต้องกลับสติให้ได้ว่าถ้าเขาไม่ยอมรับคำปฏิเสธของเราก็แสดงว่าเขาไม่รักเราจริงเช่นเดียวกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าผู้ชายพูดว่าถ้าเธอรักฉันจริงเธอต้องยอมเป็นของฉันผู้หญิงต้องกล้าพูดทันทีว่าถ้าเธอรักฉันจริงเธอต้องรอฉันได้
อ๋อ
เธอเป็นผู้ชายที่ฉันรักนะแต่ฉันพร้อมที่จะมีเซ็กก็ต่อเมื่อเราแต่งงานแล้วเท่านั้น
อืม อืม
เห็นไหมครับแล้วจะดูว่าเขารักเราจริงหรือเปล่าดูตอนที่เขายอมรับว่าเขาปฏิเสธเขายอมรับคำปฏิเสธของเราหรือเปล่า
อืม ค่ะ
ถ้าเขาไม่ยอมรับคำปฏิเสธของเราเขารักเราจริงไหมรักจริงครับแต่เป็นรักจริงหวังยิงสเปิร์ม
นี่
แต่มันเป็นรักแบบเสน่หาที่ปราศจากความเมตตา
อ๋อ
แล้วถ้าเป็นแฟนยังเอาเปรียบกันขนาดนี้อีกหน่อยเป็นสามีภรรยาจะเห็นแก่ตัวขนาดไหน
เออ โอ
อื
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
้
ม
ความรักต้องมีทั้งเสน่หาและความเมตตาประกอบกัน
ครับคราวนี้มาถึงคู่สามีภรรยาบ้าง
ฮะ
นะจะทำอย่างไรให้ทุกวันเนี่ยเป็นเหมือนกับวันวาเลนไทน์
อืม
ไม่เฉพาะว่าจะต้องมาสวีทหวานแหววกันเฉพาะวันที่14 กุมภาพันธ์
จัดฮันนีมูนบ่อยๆฮันนีมูนไม่จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นครั้งเดียวในชีวิตหลังแต่งงาน
อ่า
นะคือการจัดฮันนีมูนเนี่ยบ่อยๆเนี่ยเราถือว่าเป็นการจัดโปรโมชั่น
ค่ะ
เพื่อส่งเสริมกระตุ้นยอดขายสินค้าชิ้นเดิมๆ
จัดโปรโมชั่นบ่อยๆเอามา launch ใหม่เรื่อย
กระตุ้นยอดขายเป็นระยะระยะ สินค้าชิ้น
สินค้าชิ้น
ๆ
เดิมๆนะ
เดิมๆอันนี้ชอบอันนี้ชอบ
ฮะเพราะฉะนั้นมันต้องมี midnight sale กันบ้าง
นี่
เหรอคะ
ลดแลกแจกแถมกระหน่ำห้ามหัน
เอางี้ไหมคะ
มิดไน
ไปเลยฮะ
เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่
ฮะ
อะไรอย่างนี้ดีปะ
เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่
ผมมี
เปลี่ยนสี
ผูกโบ
เปลี่ยนสีเปลี่ยนกลิ่น
ฮะ
เปลี่ยนอะไรดีอย่างนี้ดีไหมคะ
แต่ไม่ต้องเปลี่ยนคน
อ่
เปลี่ยนที่ก็ยังได้แต่ไม่ต้องเปลี่ยนคนเปลี่ยนที่ก็ยังพอทนแต่ถ้าเปลี่ยนคนก็พอกันที
เป็นคนเดิม คน ใช่ไหมใช่ไหมไม่ได้นะเพราะฉะนั้น
นี่ โอ้
ฮะ
ต้องทำอย่างนี้มีความเปลี่ยนแปลงขึ้นเรื่อยๆ
ยอด
ปรุงแต่งครับคือผมก็ไม่ได้คิดว่าเซ็กจะต้องหวือหวาโลดโผนพิสดารมากเพราะเราไม่ได้เล่นกายกรรม <laughs> แต่ก็อย่าทำให้มันกลายเป็นเรื่องที่จืดชืดซ้ำซากจำเจซะจนมันกลายเป็นเรื่องเบื่อหน่าย
อืม
ใช่ไหมก็ขอให้มันอยู่กลางๆให้มันทำให้เราสดชื่นแจ่มใสแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์
เออ
ของความเป็นหนุ่มสาวความเป็นสามีภรรยาเนี่ยสดชื่นเพราะว่าสามีภรรยาหลายคู่เนี่ยพอแต่งงานกันแล้วเนี่ยหลังจากนั้นชีวิตเป็นไงครับมุ่งหน้าทำมาหากิน
ใช่ใช่ใช่
เออ
โอ้โหมีแต่ความซีเรียสนะหาเงินหาทองผ่อนบ้านผ่อนรถผลสุดท้ายความสัมพันธ์ในแนวนอนสูญหายหมดครับ
ค่ะ รถมามุ่งแนวตั้งกันอย่างเดียวเลยใช่ไหม
แล้วมันมีแต่ความเครียดเอาเตียงนอนมาเป็นที่ปรึกษาหารือว่าพรุ่งนี้จะส่งงวดนั้นงวดนี้ยังไง
ทันไหมอะไรยังไง
อะไรต่างๆ
เอาแต่อย่างนี้คือร้างราไปนานจะให้มาทำมันก็ขัดเขิน
อ่าฮะ
ใช่ไหมเราจะเริ่มยังไงทีละนิดทีละหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีเทคนิคแนะนำหน่อยไหมครับอืม
<coughs> วิธีการเปลี่ยนเนี่ยถ้าเราไม่เปลี่ยนคนเนี่ยเราเปลี่ยนความคิดได้
อืม
บางทีนะฮะตอนที่ข่าวกิ๊กออกมาใหม่ๆเนี่ยผมยังคุยกับแฟนเลยคุยกับภรรยา
ค่ะ ค่ะเรียกถูกๆนะคะ
คำว่าแฟนในที่นี้แปลว่าภรรยา
ภรรยา
ภรรยา
เธอวันนี้เรายกเลิกการเป็นสามีภรรยาสักวันหนึ่ง
อ้าว
เปลี่ยนเป็นกิ๊ก
นี
อันแน่
วันนี้เราเป็นกิ๊กกันนะ ไปไหนด้วยกันเนี่ยติดต่างว่าผู้หญิงคนนี้เราวันนี้เพิ่งพบกันครั้งแรก นะแล้วเรากำลังจะแตะอ่างเธอกำลังจะชวนเธอเนี่ยไปดินเนอร์ด้วยกันคืนนี้แล้วเดี๋ยวเราจะต้องหลอกล่อด้วยคำพูดที่จะทำให้เธอมีเซ็กกับเราให้ได้คืนนี้
โอ้โห
แต่ก็ภรรยาเรานั่นแหละ เปลี่ยนแค่ความคิดแค่เนี้ย รู้สึกชีวิตมันมีรสชาติขึ้น
นี่ไง
จริงเหรอจริงเหรอ
ตั้งเยอะ อ้าวจริงๆ
ที่บอกว่าอะไรนะ
แล้วภรรยาคุณหมอก็ด้วยเลยเหรอคะหรือว่า
เขา
ด้วยเล่นด้วยกัน
อินด้วยไหมฮะ
คือ
นี้เลยเหรอ
อินด้วยหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมนั่งคิดของผมอยู่คนเดียว
อ๋อ
แต่ยังมีสติอยู่นะครับยังรู้เนื้อรู้ตัวอยู่อะไรจริงเป็นจังคือบางทีเนี่ยแค่เปลี่ยนความคิดว่าผู้หญิงคนนี้ที่เราไปด้วยกันเห็นจริงๆเห็นหน้าด้วยกันทุกวันเนี่ยนะแต่ว่าเอ๊ะติดต่างว่าเขาแบบวันนี้เราเพิ่งเห็นหน้ากันครั้งแรกเนี่ยแล้ววันนี้เราจะตีสนิทยังไงจะเข้าไปทำความรู้จักเขาไง
เข้าใจไหม โอ้คุณหมอนี่ยอดจริง
มันสดชื่นนะจริงๆจริงๆแค่นี้เอง
ยอดจริงๆ
แต่ลองทำหรือยังเนี่ยเดี๋ยวเราต้องติดตามผลกันต่อไปนะ
ผมยังมีสติดีอยู่
ว่าแฟนคุณหมอ
แปลกเธอมาไม้ไหนวะ
เออ
แต่ยอด
อ่าฮะ
อืม
เปลี่ยนทัศนคตินี่น่า
เราไปเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมไม่ได้แต่เราเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในจิตใจเราได้แล้วที่ตั้งของจิตก็คือสมองนั่นเองครับเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิด
อืม อืม
ครับ
อืมอืม
สุดท้ายเลยครับเทคนิคและลีลารักที่จะช่วยกระชับความสัมพันธ์
อือฮึ
เขาบอกเริ่มต้นจากการจุมพิษ เพราะว่าวันวาเลนไทน์เนี่ยจะมีคู่หนุ่มสาวคู่แฟนหลายคู่เลยที่จะจุมพิษกันเป็นครั้งแรก
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
อ่า
อืม
มีคำแนะนำอะไรให้กับ น้องๆเหล่านั้นไหมครับ
เมื่อก่อนมาตอนที่ก่อนมาเนี่ยนะฮะผมตอบปัญหาในเว็บไซต์มี
อืม
ค่ะ
คำถามเข้ามาเลยคำถามหนึ่งครับ
ว่า
สั้นๆเขาเขียนว่าจะจูบอย่างไรให้ดูดดื่ม
โอ้โห
อืม
ผมเนี่ยนะก็นั่งจะตอบว่าไงดีนะแบบเอ๊ะจะต้องเอาลิ้นล้วงเข้าไปให้ปลายลิ้นเนี่ยมันไปสัมผัสกับลูกกระเดือกฮะ
ว้ายไม่ใช่
โอ้โหอย่างนั้นเลย
ไปพัวพันอะไรอย่างเนี้ยนี่คือคิดแบบผู้ชายนะแล้วก็คิดแบบ
อ้าว
physical คิดทางกายภาพ
คืออย่างนี้เลยเหรอเอาปากมาประกบกัน
กายภาพ
ฮะ
เอียงลิ้น45องศาเพเยอะขึ้นเล็กน้อยอะไรอย่างนี้มันก็น่ากลัวไปนะ
ฮะ ฮะแล้วก็สอดลิ้นเข้าไปพัวพัน
ว่าพันโอ้โห
เออ
ฟิกแฟกล้อเกลียวแล้วออกมาใหม่อะไรดูน่ากลัวนะ
ปรากฏว่าผมถามภรรยาภรรยาเดินผ่านผมถามเขาว่าเนี่ยคำตอบนี้จะตอบไง
เออ จูบไงให้
ค่ะ
จะจูบอย่างไรให้ดูดดื่มเขาบอกสั้นๆว่าจูบกับคนที่รัก
ดูดดื่ม นะ
โอ้โห
จบเลยจบเลย
จูบกับคนที่เรามีความรักอย่างลึกซึ้งครับ
โอ
แล้วความสุขนั้นจะดูดดื่มครับเพราะว่ามันเป็นความสุขที่สมองมันไม่ได้สุขที่ตรงนี้ครับมันสุขที่
้
อืม
ตรงนี้ที่ใจของเราครับ
โห
ในขณะที่ลิ้นก็
<laughs>
ไปกันใหญ่นะรายการ
หมอคะ
รายการอันนี้โคโนโม
หมอน่ากลัวมากๆเลยค่ะ
โคโมโดดราก้อน
<laughs>
เอาแล้วครับคุณหมอสุกมลจะยังอยู่กับเราต่อนะฮะติวเข้มในช่วงต่อไปช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ค่ะ